สวัสดีครับวันนี้ลุงยุทธพาเที่ยวสวนก็มา ที่สวนสีชาทองนะครับ อยู่ในเขตของบ้านวังกระดาษเงินตำบลท้ายดงอำเภอ วังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้สวนลุงอ้วน ก็แกจะทำหลายอย่างนะครับสวนผสม มีทั้งฝรั่งกิมจูมีทั้งทุเรียน มะพร้าวน้ำหอม เลี้ยงกุ้งด้วยนะครับแล้วก็พืชผลไม้อะไรต่างๆมากมายส้มโอก็มี พอดีมาเจอ ลูกสาว
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวใช่ไหม
ลูกสะใภ้
อ่าลูกสะใภ้ เออ ปีนั้นมา ต้นก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะทุเรียนนะนะ
ค่ะ
แล้วมาปีนี้มันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนิดหนึ่งแล้วลุงอ้วนไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ค่ะ
โอ้มันเสียเที่ยวเนาะ
ไป ไปอีกสวนหนึ่ง
เอามีอีกสวนนึงเหรอ
อ่า เป็นสวนมะม่วงค่ะ
เออแต่ทุเรียนนี่มันมีมีอยู่แค่นี้
มีแค่นี้ค่ะ
อ่าลองลองไปดูต้นนี้มันเป็นยังไงเนี่ย
อืม
โอ้โห เนี่ยผมจะ เอ่อกำลังจะบอกว่าการทำทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายๆนะครับ ในปีที่แล้วติดดอกออกลูกใช่ไหม
ค่ะ
ปีนี้ทำไมมาโดนอย่างนี้หมดเลยเนี่ย
เอ่อ มันโดนไอ้นี้ด้วย เจอพายุช่วงหนึ่งกิ่งมันหัก
ไอ้ไฟท็อปด้วยป่ะ
ค่ะ แล้วก็น่าจะเจอโรคด้วยอะค่ะ
ไฟท็อปเทอร่า
อืม
ฆ่าฆ่าเชื้อราเจอด้วงบ้างไหม
ด้วงก็มีค่ะ
มีอีก
ค่ะ
เออมันก็ไม่มีแต่เฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะครับ
อืม
ที่กำลังปลูกใหม่อันนี้ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยโอ้ยเนาะ ทำไมทำยากแท้ทุเรียนนะ เห็นอย่างนี้ของผมผมก็ท้อเลยเนี่ย ลง แซมไม่เยอะเลยเนาะ
ค่ะ
มะยงชิดก็มี
มีค่ะ ปลูกแซมไว้
อันนี้กี่ปีหนูพอรู้ไหมเนี่ย ไม่ห้าหกปีแล้วเหรอ
ค่ะ น่าจะประมาณนั้น
ประมาณนี้ เนี่ยดูใบก็ดูไม่สวยเลยนะครับ เนี่ยก็อย่างที่ผมว่ากำลังจะบอกว่าการทำทุเรียนเนี่ยมัน แสนยาก จริงๆใครว่าบอก เอ่อ ไม่ยากผมไม่เชื่อหรอกนะครับ ของผมก็ยังขนาดดูเช้าดูเย็นก็ยัง อันนี้ก็เริ่ม นี่ติดหางแย้
อืม
ติดหางแย้ ดอก กิ่งมันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับดูดิ ใบก็แห้งๆไม่ไหม้ ใบเริ่มแห้ง คนไหนที่ทำทุเรียนแล้วประสบความสำเร็จ ได้รับผล ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ การทำทุเรียน อย่างต้นต้นนู้นก็
ค่ะ เหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันไหมอายุเท่ากันไหม
ค่ะ
ลองลองไปดูสักนิด จะหาต้นที่สมบูรณ์อวดเขาหน่อยก็ไม่ไม่มีเลยเนี่ย
มะเขือนะคะ เขียวหวาน
โอ้มะเขือ
ค่ะ
เนี่ยขนาดต้นอย่างนี้มาปลูกใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ โอ้โห ต้นไม่ค่อยประทับใจ
ไม่ค่อยสมบูรณ์
เนี่ยดูดิ ดูดิ
อืม
มันเกิดจากปัญหาเชื้อรา ทุเรียนเนี่ยปัญหานะเยอะมาก อย่างใบก็จะเป็นพวกเพี้ยไฟอะไรแดงเพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้ นะครับ สังเกตดูยอดเริ่มตายอย่างเงี้ยตายอย่างนี้ก็ลักษณะก็คือเจอไฟทอป
อืม
โทราทางภาคพื้นดิน เนี่ย แล้วเวลา ออกดอกออกผลได้รับผล สักเจ็ดแปดปีไปเหอะตอนนี้ก็ด้วงนะครับ จะเจอด้วงเจาะ ชัยจนต้นลำต้นนี่ตายยืนต้นก็มีมีหลายเจ้าด้วยกันนะครับ อันนี้อยู่ในเขตของวังกระดาษ ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ดีนะลุงอ้วนแกทำหลายอย่างนะครับในเนื้อที่ เนี่ยทำทั้งฝรั่ง นี่ก็เก็บขายเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
ฝรั่งกิมจู อันที่ไปอีกสวนนี่ก็คือ
เป็นสวนมะม่วง
สวนมะม่วงแล้วก็ เออ แกเลี้ยงกุ้งอ่ะตอนนี้ย้ายกุ้งไปที่นู่นเหรอ
ใช่ ไปย้ายไปที่นู่นค่ะ เป็นบ่อดิน
เป็นบ่อดินไอ้บ่อบ่อทำ ไม่ไม่ธรรมชาติมันไม่ค่อยงามไอ้ไม่ไม่ค่อยเจริญเติบโตใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นบ่อเนี่ย เป็นบ่อ อะไรอะ เขาเรียกอะไรอะ กระชังบก
เออกระชังบกนี่ไม่ดี
อืม ไม่ดีค่ะ
สรุปแล้วไม่ดีเนาะ
ค่ะ ต้องไปธรรมชาติบ่อดิน
ทำเป็นบ่อดินเลย
ใช่
บ่อดินนี่ก็คือโตเลย
ใช่ แกดักมาขายหลายรอบแล้ว
อ๋อเหรอโอ้
ใช่ค่ะ
แล้วมายงชิดนี่เก็บไปหลายรอบแล้วมั้งเอ้ยหมายถึงว่า
อ่า มะยงชิดจะมีด้านหลังที่เป็นต้นใหญ่อะค่ะ ตอนนี้พ่อค้าเหมาไปแล้ว
เหมาไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เหลือรุ่นสอง
แล้วอันนี้เราเก็บขายเองหรือว่ามีพ่อค้ามาเหมา
อันนี้เก็บขายเองค่ะ
เก็บขายเองโลเท่าไหร่ปีนี้
เอ่อ ขายเท่าเดิมค่ะ โลละยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ใช่
หลายต้นนะนะ
ค่ะ
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมก็ อ่า ก็เจอ เจอโรคเหมือนกัน เจอพวกด้วง
ด้วงเจาะเหรอเอ๊ะมันด้วงเจาะ
ใช่ ด้วงเจาะ
มะพร้าวเนี่ยกับไอ้ด้วงเจาะ ไอ้ทุเรียนมันตัวเดียวกันไหม สังเกตไหม
ไม่เคยสังเกตเหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปดูมะยงชิดกันดู
ได้ได้
แถวนี้นะครับจากจากตรงนี้ไปอ่ะจะมีอีก สามสี่ สวนอยู่ข้างในนะครับสวนทุเรียนสวนมะยงชิด แล้วก็มะม่วง มะยงชิดนี่ขึ้นชื่อเลยนะครับในแถบนี้ แล้วก็ ทุเรียนก็จะมีสวนมาลายทอง มาลายทองนะครับขึ้นชื่อ รู้สึกว่าจะเป็นสวนแรกๆของบ้านวังกระดาษนะครับ แต่ก็เจอด้วง โอ้โหเรื่องด้วงนี่ ผมนี่เสียวเลยนะครับของผมนี่มีอยู่เจ็ดแปดต้น เขาบอกว่า ปลูกให้งามตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงสี่ปีห้าปีเนี่ยปลูกให้งามนั้นได้ แต่ว่าหลังจากที่ติดลูกติดอะไร ผ่านไป เจ็ดแปดปีอันนั้นระวังยากส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกด้วงนะครับอันนี้ก็เออค่อย ดูแล้วค่อยชั่วหน่อยนึง หนูนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
คะ
กี่ปีละ ประมาณ
ประมาณสามสี่
สามปี โอ้เอ๊ะมันเป็นที่ดินหรือมันเป็นเพราะอะไรเนาะ ดินมันจะเป็นดินร่วนปนทรายหรือเปล่า
นี่ตอนนี้เขาก็พยายามเอ่อพยายามบำรุงมันอยู่ค่ะ
เนี่ยขนาด บำรุงดินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ฮิวมิกฮิวมัส
อืม
แล้วก็อะไรยิบซ้ำ
อืม
ปูนขาวปูน เปลือกหอย ที่สวนผมก็ซื้อมา ให้บ้างนะครับ ในฤดูกาลมะม่วงนะครับ หลังจากที่กินแล้วขายแล้วยังเหลือเขาก็จะมาแปรรูป เอาไว้แจกลูกแจกหลานฝากญาติพี่น้องที่อยู่ทางไกล หรือไม่อีกทีก็เอาไปขายที่ตลาด ในหมู่บ้านนะครับมีตลาดนัดตลาดเช้าตลาดเย็น เป็นเงินทั้งนั้นแหละนะครับถ้าขยัน เนี่ยทุเรียนสองต้นนี้ก็ดูดีดูดูดูดีนะ จริงๆดูดี มันเป็นมันชอบดินแบบนี้หรือเปล่าตรงเนี้ยดินในโซนนี้
อย่าง
เออ ยังไงก็เอาใจช่วยให้ ผ่านไปด้วยดีอย่ามีโรคมีภัยนะครับได้เก็บเกี่ยวผลผลิต อย่างน้อยๆก็ เป็นลูกแล้วจะได้มาชิม สักภูสองภู
อันนี้ต้นต้นนี้อ่าต้นทุเรียนต้นนี้ก็เจอโรคเหมือนกันค่ะเมื่ออ่าช่วงแรกอะค่ะก็ติดดอก ดีแล้วก็ติดผลสักพักก็ร่วงค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
สาเหตุคือ เชื้อรา
เชื้อราด้วยค่ะ
ด้วงเด้งอะไรมีเจาะบ้างไหม ดูเลยไม่มีเนาะ
อืม
นี่เราก็ให้น้ำให้ปุ๋ยตามปกติที่เขาทำกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหส่วนตระกูลส้มโอหรือว่ามะนาวดีจังเลย
ส้ม อันนี้ส้ม
ส้ม
ค่ะ แล้วก็จะมีองุ่นด้วยค่ะ ที่เราปลูกไว้
องุ่นก็มีโอ้โหสารพัดเลยมันกี่อย่างในสวนเนี่ย
<chuckles> หลายอย่างค่ะ
ในเนื้อที่หนูจำได้ไหมว่ามีกี่ไร่
ประมาณสิบไร่
ประมาณสิบไร่เนี่ยนี่ส้ม
อืม อันนี้ส้ม
พันธุ์อะไรเนี่ย
เขียวหวาน
เออเขียวหวานพันธุ์อะไร
อืม
<laughs> ลุงอ้วนไม่อยู่ <laughs> เจ้าของตัวจริงไม่อยู่ไปอีกสวนหนึ่งนะครับ เนี่ยดูส้มโอมันก็งามงาม
อืม
ติดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ที่ผ่านมา
มีค่ะ ข้างหน้าเนี่ยจะ จะติดลูก
เอ๊ะส้มโอมันจะงามงามกว่าปกติเลยเนาะงามกว่าทุกอย่างเลย อ่ะเดี๋ยว เอาไปดูมะยงชิดกันดีกว่า เออมะยงชิดนี่มีทั้งหมดกี่ต้น
สี่สิบกว่าต้นได้
สี่สิบกว่าต้น ได้รับผลมาหลายปีแล้วเนาะดูต้นใหญ่จัง
ค่ะ ได้ทุกปี อันนี้จะเป็นรุ่นสองแล้วค่ะ รุ่นแรกเก็บไปแล้ว
อ่าผมจะให้ดูนะครับตรงนี้นะเนี่ย นะลุงอ้วนแกก็มาปลูกแจมไว้ เป็นแถว ยกโคกให้อย่างดี น้ำท่วมไหม แถวเนี้ย
ถ้าหน้าน้ำ น้ำเยอะๆก็ท่วมค่ะ
ท่วมเหรอ เนี่ย ช่องกลางระหว่างกลางแกก็ปลูกข่า
อืม
พืชผักสวนครัวไม่ให้เสียพื้นที่ เนี่ยมะยงชิด มีอยู่สี่สิบกว่าต้นใช่ไหม
อันนี้
โอ้โห อันนี้พ่อค้ามาเหมาเหรอ
ค่ะ เหมาแล้ว
เหมาไปรอบนึงแล้ว
อ่า เก็บไปรอบนึงแล้วค่ะ อันนี้รอบสองรุ่นสอง
ได้ราคาโลละเท่าไหร่
เอ่อ เหมาสวนค่ะ
เหมาสวนเลยเหรอ
เหมาสวนเลย
อันนี้ก็เป็นของเขาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นของเขาอยู่
อือหือลูก ในฝ่ามือผม
ลูกใหญ่ค่ะ ลูกเท่าไข่ไก่
เออไข่ไก่เบอร์เบอร์สาม
สวย
เบอร์สามเบอร์สอง โอ้โหนี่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  โอ้ ความห่างระหว่างต้นผมว่าประมาณสักประมาณหกเมตรเนี่ยตัวนี้นะ หกเมตรน่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็จากระหว่างแถวตรงเนี้ย น่าจะอยู่ที่ห้าเมตร กี่กี่เมตรหนู ฮะ ประมาณหกเมตรเนาะ
ห้า มีห้า
ห้าเออหกคูณห้าเมตร ดูวิธีการวัดระยะ <laughs> โอ้ เออเขามาเหมาไปเท่าไหร่ บอกราคาได้ไหมที่เหมา
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมแต่ก็หลายตังค์เนาะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขาขายกันอยู่ ขายปลีกตามตลาดก็มีสี่สิบห้าสิบ
ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบ
เออห้าสิบบาท
ช่วงแรกจะโลละ ร้อย แล้วก็ลงมาเป็นโลละ ห้าสิบ
อืม
อืม อันนี้ก็เหมาเลย ก็คือเขาเข้ามาเอาคนงานเข้ามาเก็บเองเลย
เก็บเอง
ใช่ เราไม่ต้องทำอะไร
คือเหมาก็คือเหมาส่วนเขาไปขายเท่าไหร่ก็ไม่รู้เขาละ
ใช่
เออมันต้องมีกำไรกำไรอยู่แล้วล่ะ เขาก็จะไปแถวตลาดไทยมั่งใช่ไหมในกรุงเทพ
อืม ใช่ค่ะ
นี่อายุก็คงจะสิบกว่าปีแล้วมั้ง
ค่ะ
เนาะ
อืม
เอ่อบางคนเขาบอกว่าการปลูกทุเออปลูกมะยงชิดเนี่ยให้ดีเลย เขาบอกว่าแปดคูณแปดเมตร
อืม
แต่ผมก็มาปลูก ที่สวนสิบกว่าต้นนะครับแปดคูณแปดนี่ผมว่ามันห่าง
อืม
ดูดูมันห่างไปนะครับ แต่ถ้ามันโตขึ้นมา อ่า ได้ระดับเนี้ยสักสิบกว่าปีเนี่ยมันก็จะอาจจะอาจจะพอดี เพราะว่าจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้มาต้นกลางมาตรงริม มันห้าคูณสองก็สิบเมตรใช่ไหม
ค่ะ
สิบเมตร ถ้าแปดคูณแปดก็จะอยู่ประมาณนี้
อืม
มันก็จะพอดีกิ่งก้านอะไรมันก็จะชนกันพอดี
อืม
หมูมาสวนนี้หลากหลายนะครับที่มองไปผ่านไปตรงนู้น เป็น หน่อไม้เลี้ยงเหรอ
ค่ะ
ลุงอ้วนแกขยันจริงๆเลยนะ เป็นคนพื้นเพ ของหมู่บ้านวังกระดาษเงินนะครับ เป็นคนขยัน แล้วแกก็รู้ ว่าเนี่ยในพื้นที่ขนาดเนี้ย จะเอาพืชอะไรมาปลูกที่สามารถที่จะขายได้ตลอดทั้งปีนะครับ ถ้าหน้าฝนนี่โหออกไม่ทัน แต่ โดยสรุปแล้วนะครับสวนนี้สวนลุงอ้วนเนี่ยอย่างอื่นผมว่าโอเค แต่มาเรื่องทุเรียนค่อนข้างจะ หนักหนาสาหัสสากัน นะครับ มัน เนี่ยแต่ละต้นดูสิ แต่ละต้นมันไม่ประทับใจเลยอะ ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ให้ปุ๋ยให้น้ำตามปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนกับที่เขาทำกันใช่ไหม
ใช่
ดูแล แต่มันก็ผลงานมันก็ออกมาอย่างนี้
อืม
แล้วในความรู้สึกตัวเองประทับใจไหมเนี่ย
ไม่
ไม่โอเคเนาะ
ยัง ไม่โอเคค่ะ
ไม่โอเค
อืม
ดูสิ ครับโดยสรุปแล้วว่าการทำทุเรียนเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยาก มากๆสำหรับ ชาวบ้านทั่วๆไปโดยที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับจริงๆลุงอ้วนแกขยันมากทุกอย่าง ในสวนแกประสบความสำเร็จทุกอย่างยกเว้นทุเรียน ทุเรียนเห็นแล้วก็น่า น่าเสียดายนะครับแทนที่จะ ส่วนใหญ่ก็รับผลกันมาเยอะแล้วนะครับห้าหกปีเจ็ดปีเนี่ยแต่ของของลุงอ้วนรู้สึกจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ก็ยังไงก็เอาใจช่วยเนาะยังไงก็ขอให้ ผ่านพ้น
พยายามต่อ
พยายามต่อแต่มันยังไม่ท้อใช่ไหม
ยังค่ะ
ยังไม่ท้อ เนี่ย มันลำต้นอะไรทุกอย่างมันไม่ไม่โอเคเลยนะเห็นไหมอันนี้ก็ตายละ เนี่ย เอาโอเค โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจากลุงยุทธพาเที่ยวสวน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ